เอาเดี๋ยวพี่น้องอัปเดตน้ำบาดาลของอ้ายแก้วอีกครั้งเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ว่าเจาะแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เจาะแล้วแล้ว
นั่นนั่นแล้วเฮาขึ้นมาแป้งใหม่บ่
อ่าเอาไหม
โอ้ดีแล้วเลยได้
ตัวนี้เราแล้วเลยได้
แล้วเลยได้ดีได้แล้วเลยได้
ขั้นสุดท้ายได้ป่ะนี่
นี่แต่กรอบเครื่องเลย
นี่เรียบร้อยเลยนะ
บ่แล้วแล้วมันบ่นี่
แล้ว
เอา
แล้วเลยได้แล้วเลยได้
สิ้นแล้ว
ลบแล้วบัด
เรียบร้อย เรียบแล้วเรียบแล้วเรียบร้อยแล้ว
ดูตอนสุดท้าย
โอ้ย
ติดเพชรอย่างดี
อันนี้จักแมตนะทั้งเบิดนี่
สามสิบเมตร
สามสิบเอ็ด
ตู้ บ่ได้เบิดอันนี้เลยบ่
เบิด
เออ
การเสียม ถ้าบ่บดกับบ่เบิดการเสียมยังเหลือยังหาทอน
เดี๋ยวประกอบเครื่องลงก่อน
เดี๋ยวประกอบเครื่องก่อนบัด
มันสิมีน้ำบ่
นี่ครับประกัน
บ่ บ่ตื้นหรอวะ
อันนี้ อันนี้บ่ได้เจาะก็สิบ่คือคือจำแต่อันนี้
ได้ ทอนี่วะต่อเองหน่อย
พอเอาเอาเอาท่อเข้าไปหมุนใส่ด้วยพอ
นี่ได้นี่
มันจำไปแล้วนี่
เอาท่อ ลง
ต้องเอาตอกนี่เด้อถอดเด้อ
จ้าจ้า
พวกจอลงนะบัด เอาหมุน ดีแล้วบ่ดีแล้วบ่
เจาะน้ำบาดาล
เอาออกก่อน
ข้างกันนี้
เอาละพี่น้องเอ้ยจบเกมแล้วบัดนี้ อ่าหนังเรื่องนี้อวสานอยู่นี่
จบบริบูรณ์
ไป ไปบ่ตายจักเทื่อ
หันหันเด้อ ทีนี้ขึ้นขึ้นเอาเอาขึ้น
โอ้โหในบัด หันบอกเออ นี่แหละ มันจักตัวมันเห็นน้ำมันกัดมือนี่ มันมีแห้งหมด ลองเบิ่ง
เออเพิ่นยังใส่คองอมาเลยเนาะอันนี้ ดีอีก
บอดน้ำออก โยน แต่ทีนี้เขางอนี่
เอาออกบ่แกนกลางมัน
อะไร
บ่เลย
อันนั้น
พับลงพับลงไว้น้ำกัน
หันพับก็ได้
โอเคพี่น้อง ในที่สุดก็เสร็จสิ้นการเจาะน้ำบาดาลเนาะ
โดย
ก็ถือว่า
มาได้
ต้องรุ่นกัน
ปืนนี่ก็ใช้งานได้แหละเนาะ
ใส่ในตอนนี้แล้วแหละ
ใช้ตอนนี้ก็ได้
มีก๋วยเตี๋ยวอะไร
ถูกว่าใส่รถได้บัด
ห้องว่าสั้นว่า
หาน้ำมาได้มามาก่อนเลยได้น้ำ
มันมันมาแล้วบ่
มาเลยได้น้
ได้เติบบ่มา
ำจังว่าละ
คือว่าน้ำใสขึ้นมาเนาะ
ท่านหูคือกัน
แห้งกับอินเทอร์เน็ตบ่
โอ้ยังบ่ทันอยู่ แต่นี่มันมาไวผู้ใด ฮะ
เอาเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังอัน
โอ้ย สายเที่ยงนะค่ำ
กำลังประกอบหลักใส่เนาะ
เวลานี่ก็ประมาณห้าโมงละ
อ่อนเนาะไม่ก็ได้ ไม่ยังพันตายเด้ หากระเหลื่อยมา
โอ้อันนี้สร้างสี่มือนี่
ทางซีมือเนาะ
แม่นบอกว่า
มักตอกเนาะทางนี่เนาะ
เขาอีกตัวนั้น
อัน
ทำเลยทำเลย
ซึ่งหู้มันบ่อันบอนบากนะ
เบิ่งเด้อ
เดี๋ยว
แล้วตอนนั้นก็แก่ท่อมาไทยเลย ฟ้าพอต่อพอต่อยาวเลยได้พี่น้อง
พอน้องเลย
ยาวเลย
พอของเท่บ่ต้องอย่างนั้นด้านครับ
ยาวเลยป้องกันคุ้มกินนะ
โอ้ต้องยันหักพอน้องเลย
โอ้บ่มีหักเนาะ
นี่หัก พอของเท่แน่นอน
เขียวพี่น้อง
กระนับก็มีแต่ต่อไม่เนาะ
โอ้ยจะได้ห้างเป็นถุง
โอ้เสียวเสียวเสียว
บ่มาดอกบ่มาดอกบ่มาดอก
โซยันวัดนภา
ดิ
นั่นดีพอลงนั่นดีโอ้
กลับเลย
งูมันเลยเลย ได้เลย
ยาวเพิ่น
อันนี้พุ่งมันเนาะนะใส่มันเนาะเนาะ
เออพุ่งมันน่ะพุ่งมันน่ะลงแล้ว
พุ่งลงแล้ว
อันนี้มันเบ็ดมันได้อันนี้บนคอเกาะมันได้นี่
ตัดออกได้บ่มันยาวโพด
มาได้เลย
เอาก่อน เอาก่อนเอาจีดันให้
เด้อปิดโทรศัพท์เด้อ
เอา
เบาเบย
อืม
คนสิตกเด้อตกดีเด้อ
นี่คือออกแมลง
โอ้เนาะข้างนอกเรื่องอื่นนี่บ่ขานี่บ่อยากไว้เลยล่ะ
บวยบอก
ไว้เลยเห็นมันก้มกันเลยผู้ขายเศร้าโลด
บ่มักบ่มักอึ่งบ่
มาแล้วลบจับเอาคนอื่นเหลือ เอามา
ปลาใส่ลงมา
เติบได้นี่ได้
อันนี้พุ่งมันลงเนาะ
ใส่อยู่นั่นเนาะ
บัดนี้เดี๋ยวจะใส่เนาะพี่น้องบัดนี้
เออ
เอาใส่มันลงได้พี่น้องบัดนี้ ใส่มันลงได้แบบพุ่งลง
แม่นได้เนาะ
เอาใส่ลงมาหาพุ่งนะบัดนี้
แล้วสิเฮ็ดนั่นไงบัดนี้
นั่นเด้นั่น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 
แล้วโอ้ใส่แล้วออกแล้วเนาะ
คือใส่แล้วมันออกได้บัดนี้
ตรวจตรวจแล้วเนาะ
หักออก
ออกเลยบาทเอาหูมันใช่บาทนี่
โอ้แขนมัน
แขนบ่ตัวนี้
แขนบัด
บ่ตอบบ่ตอบก็บ่มีขาย
ขาบ่มี
เพิ่นเอาอันใส่เลยเนาะ
แขนมัน
แขน เออเฮ็ดไปสิไข่แน่อันชวนลายเอาท่อใส่แล้วมีแต่ แขนหัก
มันแขนหัก
แขนหักเลย
อันนี้แขนบ่หัก
บ่ฮักได้แขน
ทำสีกับไข่แน่เนาะ
อ่าแต่นั่นฮักได้
เห็นอันมีแต่แขนหักหูหัก
สร้างก็เอา
เก๋มา
บ่ได้ใส่กระแจ
อันนี้ตัดตัดออกอีกมันยาวโพด
บ่ยาวเดี๋ยวดี
ดีแล้วยาวแล้ว
เพื่อลูกเราเล่นฮัก
สิยากไปซะ
เพื่อลูกเราเล่นฮัก
มันมันตกคุมอะนะบางทีเหมาะดี
บ่เท่านั้นเราก็ถมเด้
อืม
เราถมเอามาเท่านั้นแล้วก็ลูกเราเล่นฮักเราก็ตัด
แล้วลิ้นมันฮักเพื่อลูกไอ้แก้วลิ้นฮักเขาแต่ละน้อย
เออ บ่อยากเสียดายก็ตัดตัดไว้ก่อน
ฮะ
เสียหน้าก็ใส่อีก
ตัดไว้ก่อนอีกบ่นะเว้ยไปเฮ็ดจังนั้นนะ
บ่ได้ติดกาวที่ในป่านี่เนาะ
บ่บ่ได้
ตัวนี้จะจ้ะ
พอได้คือกัน
ได้
อืม
ติดกาวได้
ติดกาวนี่เอาเอาลองลองมึงดู
ลองผมบ่เออ
ออกแล้วบาด
นอน
ตอนนี้นั่นไอ้แก้ว
ผูกแขนเดียวจังไดเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้อ่อนลิ้นเนาะ
อ่าตรงเองก็เลย
มันมอนมันมอนบ่ได้บ่ได้
คันมันเพ่แล้วไปเฮ็ดใหม่บ่
ฮะ
คันมันเพ่แล้วเฮ็ดทำให้ใหม่
แก้วแก้วมาอี้มึงดู
ได้ ได้ได้เฮ็ดใหม่ได้
มาอี้มึงดู
เอาอันนี้น้อยก็จังไดลูกชายเรานี่ยังได้ลูกชายเรานั่นก็โยกได้หน่อยๆนี่
ลงธรรมดาม
อนมอนลิ้นเนาะ
เดียวแล้วแหละ
ใช่อยู่ก็ได้
เอฟซีลองเบิ่งก็ได้
ให้เจ้าของและเจ้าของคนผูกยังง่ายยังตื่นเต้นอยู่เนาะพี่น้อง
เต้นอยู่เจ้าของ
โอ้และจวดพี่น้องและจวด
เอาให้ได้เว้ย
เจ้าภาพเจ้าภาพเฮา
และจวด
เจ้าภาพเฮาเนาะเจ้าภาพเฮามาอยู่นะ
เบิ่งไกลบ่
เอาพี่น้องตอนนี้พี่
โอ้ต้องดึงแห้งคุณเบาๆก็ได้ง่ายโพดแม่นบ่
เป็นยังไงแก้ว
คักบ่
คักอยู่
คักบ่ซ้ำนี่เอาบ่ซ้ำนี่
หรือว่าบ่เอาบ่เอา
หรือว่าก็บ่เอาเป็นค่อยไม่ให้คักบ่
มอนหรือว่าบ่
เอาส่งให้เพิ่นเลยน้ำจะหน่อยนี่
แม่น
ทุกรถทุกรถเอาเลยมันใส่เลย
เออ
สีมึงนัวจางหรือเข้มมัน
ชิมเด้อเดี๋ยว ชิมมึงดู
จางหรือเข้ม
แห้งขนาดเนาะ
แห้งเนาะ
ตัดดงดงพี่น้องเอ้ย
ตัวแห้งกว่าน้ำกระเบยบ่
เอ้าก็สิบ่เว้าหยังยาวพี่น้องเอ้ยก็สิได้ไปมอบ
เอา
เงินทางนั้น
เยียบ
ทางเพิ่น
มันแรกนี่อยู่บนพื้นให้มันใส่ แห้งดีอยู่ได้
ใส่ได้สบายเลย
เอาไอ้แก้วมามอบเงินมาดิ
ไปไปมอบอ่า ไปทำ
ลองดูดิ
ภารกิจสำเร็จแล้วก่อน
ถึงแล้วบ่หน่อย
ตรงรับตรงนอนคือว่าโยกพุดขึ้น
เอาเนาะพี่น้องตอนนี้ทางบ่าวเพิ่นก็สิทำการจ่ายเงินเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยทางบลาก็จะได้จ่ายเงินให้ทางนั้น เจ้าของ ตัวน้ำร้าน ใกล้ละใกล้ละใกล้
มาจากบ้านได้
มาแต่เมืองสงขลา
ปากซ่องโพ
โดยโดยแม่นแหละ
อ๋อจ้ะ ไกลพอสมควรเนาะ ลัดมาบ่
ลัดมาทางบ้านดอนสงขลา
อืม ลัดไปนี่จักโลไปนี่
นี่ไปบ่ประมาณ หกสิบเลยอ่ะ
โอ้ คือว่าไกลเนาะ
สมควรอยู่ สุดท้ายก็ลัดเมืองส้นดงบูน
อืม
ลัดได้หมด
เพิ่นก็มาไกลตัวพี่น้อง อืม เรียบร้อยนะพี่น้อง พร้อมกับฝนกำลังสิตกคิดว่ากลางคืนน่าจะตกนะ อากาศร้อนร้อน
แม่นแม่นแม่นตัวใดขึ้นเนาะ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาลายอยู่เด้อว่าลักแดนก็ยังบ่ใช่ว่ะ เดี๋ยวมันเรียกไปใส่
ประเภทเพิ่นของเพิ่นเนาะ
เอานะพี่น้องมาแวะเบิ่งอันน่ะ เรือนครัวเพิ่นก่อน หลายๆคนก็ว่า เวลามันแดดเอาเข้าเอาเข้าห่มเพิ่นเนาะ อุปกรณ์ปรุงเพิ่น
เพิ่นสิเจาะนั่นนี่แต่ว่ามัน เจาะบ่ได้
นี่สบายดีทางบาบัวเพิ่น
เอาสบายดีทาง
นี่มันล่มมั้งเนี่ย ดินพังใหม่
มันล่มนะมัน นั่นเนาะ
ถึงหน้ามันก็วบหมดเลย บ่ได้นะพี่น้อง
ให้เห็นได้นะไม่ใช่ง่ายเกินฝ่าตลอดนะเออนั่นน่ะ เอาครบแล้วมันนี่
หนึ่งล้านเนาะ จับได้
<laughs>
ต้องขอบคุณเนาะขอบคุณเพิ่นเนาะขอบคุณบ่เก่งเลยแล้วติดว่าจังไดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยทางบ่แก้วกะเอออายแน่ทางบ่หลายกะให้พรบ่เก่งบ่ได้กะต้องขอโทษขออภัยเนาะเอาโอเคก็สิได้จบคลิปก่อนเนาะไอ้แก้ว สบายดีเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ภารกิจการเจาะน้ำบาดาล นะบ๊ายบาย โอเค โอเค จะเอาลุง เออลืมเห็นเจ้ามานั่งดีเนาะ เสียใจ ค่ะ อันนี้เนาะ แสนนะครับ อันนั้นที่มอบให้ สองแสนเด้อ เจ้า ค่ารถไถ ไปได้ในเมื่อเด้อ เด้อบัดนี้เด้อ ขอบได้เด้อ อันเจ้าก็ให้เนาะเอาเมื่อนั่นเด้อครับอันครับอัน
เอฟซีเอ้ยบัดนี้เมื่อก่อนบัดนี้
คนละคนละแสนคนละคนละห้าสิบเด้อ ให้สองแสนเด้อ
เมื่อนี่ละ
สองแสนเด้อ
นี่ละบ้านนี่ละนอนในเงินบ่นี่ละ
เด้อ
แล้วมีโอกาสฟ้าใหม่ก็จังใส่กันใหม่อีก
โอเคโอเคแล้วครับ ไปสองสามแสน จับเอาเลย แล้วจับจับอะไรอีกหน่อย
ให้กินข้าวไป
อืม
ให้กินข้าวไป
ตัวหน่อยก่อน
ห้าไรบุปิดบ่
จังหวะ
กินแล้วแต่งให้เฮาในเด้อ ขอนำห้าสิบมันจะลืมเด้อ
โอเค
ไป ไปอายอ่ะ
ยันห่างปิดมือมันห่างกินนะ
โว้
ไปบ่ไป
เอาใช้ฉาบไว้ก่อน
เข้าอีก
มาแล้ว
เข้าเฮ็ดยัง
การที่ได้มอบเงินในส่วนรถไถเด้
เงินบ่
โอเค
หนึ่งสองสาม
ก็ถือว่าเงินในส่วนอันรถไถของอันอันทางอัน สร้างเพิ่นเนาะ ที่ได้ให้เพิ่นเนาะเนาะ เงินจำนวนนั้น สองร้อยดอลลาร์เนาะทางแก้ว
เดี๋ยวนะ
เอาเนาะพี่น้องหลังจากซุมเพิ่นเจาะน้ำสั่งบาดาลแล้วเนาะบ่าวพรก็จะพามาเบิ่งบรรยากาศกลางค่ำกลางคืนภายในเฮือนของอ้ายแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่าวพรตั้งแต่ซื้อไฟโซลาร์เซลล์มากะ อันน่ะบ่ได้เบิ่งบรรยากาศอันกลางคืนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แหละมื้อได้เบิ่งเมื่อวานเนี่ยบ่าวพรก็ได้กลับบ้านเนาะพี่น้องแต่กลับนอนคืนเดียวก็กลับมาอีกเพราะว่ามีภารกุงภารกิจอยู่ที่นี่หั้นนะเนาะ อืมก็สิมาพามาเบิ่งนะพี่น้องบรรยากาศกลางคืน เนาะ โอ้สว่างไสวอะดีพี่น้องเอ้ย ทางด้านนั้นก็เสียงจักจั่นฮ้องแซวๆมืดเลยนะพี่น้องเอ้ยใช่นะ มืดตื้อๆแล้วมึงเนี่ย แต่ว่าบนกระตูกเพิ่นสว่างอะไรเนาะพี่น้อง อ่านี่เนาะ สว่างอะไรสว่างตาแตกเลย เออ เนาะ ส่วนเงินที่ชื่อพระโซลาร์เซลล์นี่ก็มีอ่าแม่สมใจห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องแล้วก็ อีกท่านหนึ่ง เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะบ่พรบ่ฮู้ชื่อเพิ่น สองพัน บาทบ่พรก็มาโปะใส่ไฟโซลาร์เซลล์สองดอกเนาะพี่น้อง ถือว่าสว่างเลยทีเดียวคือดอกนี่แทบจะใช้งานบ่ได้เต็มประสิทธิภาพนะพี่น้องเพราะว่าเวลาเพิ่นนอนแล้วเพิ่นก็มอด นะ ก็คือไผเรือๆเลยตัวนี้เนาะ ถ้าเพิ่นขยันเปลี่ยนก็ยังแบบว่าสมมุติว่า มอดแล้ว ปิ่น ย้ายปิ่นออกไปทางนอกนะพี่น้องขยันเปลี่ยนดอกก็โอเคส่องไปทางด้านน้ำสร้างเนาะ คือดอกนี่ก็ใช้งานหนักอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าฮอดมื้ออื่นเช้าดอกนี่เนาะ ใช้งานหนักตัวนี้ อืม ซึ่ง เอฟ ซี หลายๆคนก็ว่าถ้าเวลาจะแดดแล้วให้เอาเข้าห่มเนาะพี่น้องซึ่งมื้ออื่นบ่พอจะแนะนำเพิ่น เอาเข้าห่มก็บ่ยากเป็นกระทุงเนาะก็ยกกระทุงอันนี้ไปเนาะพี่น้อง เพราะว่า ของที่ตากแดดมันอยากเสื่อมคุณภาพนะบ่ว่าสิเป็นชูรงชูรสน้ำปรุงน้ำปลาอิหยังประมาณ เนาะ อืมตัวนี้ชื่อว่าหุ่งเนาะพี่น้องสาดเข้ามาตู้เพิ่น เพิ่นวางยานี่เพิ่นก็ตำ เฮียนดอกติ้วคือเก่าเพิ่นว่าเนาะพี่น้องนี่ ดอกติ้ว กินดอกติ้วไปธรรมชาติ ดอกนี่ก็ถือว่าหุ่งพี่น้องเอ้ย อืม นี่สาดเข้าไปนี่ เบิ่งในกล้องนี่คืออยากสีมันมืดเนาะพี่น้องแต่เบิ่งตัวจริงนี่หุ่งได้หุ่งเบิ่งด้วยตาเปล่านะ อ่า ส่วนน้องเบยอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิได้ไฟฟ้าเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าโชคดีเลยน้องเบยก็ได้ อ่า น้องเบยก็ได้ไฟฟ้าอีกในไวๆนี้นะพี่น้อง อ่า
เด้อให้คอนตีเด้อ
เอาเด้อ
เล็กเจ้าของเนาะ
มันก็
นี่เด้อคอนตีเด้อ วางมือกัน
อ้ามอ้ามก่อน มันก็ทำไมอ้ามอ้าม
นี่มีข้าวที่ไปมากนี่เนี่ย
สบายดี
เด็กจ้าง
โดยเอาไปฉากเด้อ power bank สิเบิดเด้อหรือว่าภาคอ้ายบ่อ้ายจะไปฉาก
มันเมื่อศูนย์เปอร์เซ็นต์เหรอ
เดี๋ยวอ้ายจะเอาไปฉากให้
โดยโดย
ขึ้นไปยังอันนั้น โอ้ฉากแบต
มันก็ได้สาวเปอร์เซ็นต์มันสิไปฮอดไซตอนแรก
เข้าอยู่บ่สากนั่นนี่
เข้าอยู่
เข้าอยู่บ่ เพิ่นชาตินะไผโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้อง มื้ออื่นมื้อฮื้อเขาน่าจะได้เนาะน้องเบยไฟจ้ะเนาะ เขาได้ไฟเจ้าก็สบายไปอีกแบบ อะ ตัดภาพมาเบิ่งอัน ทางเอื้อยวันเพิ่นก่อน
ตากันไปแล้ว
อ่ะเปิดเพจได้บ่เนาะ เอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิได้ขอโตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องไม่แต่ว่า มื้ออื่นมื้ออื่นเช้าก็สิได้อัปลงอัปเดตเนาะพี่น้องอัปลงอัปเดตใหม่เนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าจบบริบูรณ์สำเร็จเนาะพี่น้องการเจาะน้ำสร้างบาดาลของอ้ายแก้วเนาะก็ถือว่าน้ำออกหลายพอสมควรเนาะ แต่ก็ยังแต่โครงหลังคาเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะยังแต่โครงหลังคาเพิ่น อ่า ถ้ามีโครงหลังคาแล้วก็ลาดพื้นโอเคสุดๆเลยนะพี่น้อง เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เด้อไปแล้วพ่อพี่น้องสบายดีและสวัสดี สึกมาพรกับว่าบ่ค่อยซัดไปแล้วนะพี่น้องยังเจ็บลิ้นอยู่เนาะ อืม
เออ